สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมต้อเล่นที่ดินและโต้งจันวาดนะวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีครับ พาเพื่อนๆมาชมสวนทุเรียนและก็สวนผลไม้ผสมนะครับบนเนื้อที่สามไร่นะฮะแล้วนะครับเนี่ย ด้านหลังของเพื่อนๆเนี่ยนะครับเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับที่กำลังให้ผลผลิตนะฮะติดดอกนะครับแบบนี้ออกผลแบบนี้เนี่ยเนี่ย ไม่กี่เดือนนี้ก็ได้เก็บลูกกันแล้วนะฮะ ทุเรียนเนี่ยนะฮะรุ่นเนี้ยหมอนทองรุ่นนี้นะครับเนี่ย ก็อยู่ประมาณสักร้อยยี่สิบต้นนะฮะนะฮะ เนี่ยประมาณนี้ฮะรุ่นรุ่นเนี่ยฮะประมาณหกปีเจ็ดปีแล้วก็มีทุเรียนอ่าสามปีด้วยสี่ปีด้วยอย่างเช่นต้นนู้นครับหนุนไปดูกันว่ากำลังออกลูกเลยนะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ย นี่รู้สึกว่าเอ่อ เนี่ย ลูกใหญ่นะครับเนี่ย แล้วนะครับนอกจากทุเรียนแล้วนะครับเพื่อนๆครับยังมีในเรื่องของนะครับมังคุดเนาะมังคุดที่ได้กินได้ใช้เนี่ยแล้วก็อยู่ในสวนเนี่ย ก็ประมาณสักเอ่อ สิบต้นนะครับมังคุดประมาณห้าหกปีเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยประมาณสิบต้นเนี่ยจากต้นนี้นะครับใบเขียวชอุ่มแบบนี้ฮะเนี่ยนะฮะ แล้วนอกจากนั้นนะครับเนี่ยทางด้านนี้นะครับเพื่อนๆครับยังมีในเรื่องของรองกองเนาะเนี่ย รองกองนี่ก็อายุประมาณสักสิบปีสิบสองปีเนี่ย ก็อยู่อีกประมาณสักสิบกว่าต้นเนี่ยฮะเอาไว้กินนะ นะเอาไว้กินกันเนี่ยฮะรุ่นนี้ที่เห็นเห็นเนี่ย ก็ให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ บริเวณแถบนี้นะครับก็จะเป็นสวนผลไม้นะครับทั้งนั้นเลยนะของเพื่อนบ้านเราก็ทำเรื่องสวนผลไม้นะ นะ ที่นี่นะครับจะ เป็นที่ดินที่ว่าเป็นดินดีมากนะครับจะให้ดูกันนิดนึงเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยมาดูนะฮะเนี่ย เนี่ยเราเห็นเนี่ยที่เป็นนะฮะเขาเรียกมูลไส้เดือนเนาะเนี่ยขี้ไส้เดือนหรือมูลไส้เดือนเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าที่เนี่ยดินก็ดีเพราะว่าคุณป้าที่นี่ก็บอกว่าเรื่องของอ่าเคมีเรื่องของยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับนะ รูปร่างลักษณะที่ดินนะครับจะเป็นรูปร่างลักษณะเขาเรียกว่าเอ่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับโดยที่แนวเขตนะครับของที่ดินเนี่ยหลักหมุดหลักแรกจะอยู่บริเวณนู้นกันเดี๋ยวเราไปดูกันไป ที่ดินของเรานะครับจะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับเพื่อนๆครับซึ่งเนี่ยเราจะล้อมรั้วลวดหนามไว้นะครับเนี่ยนะครับตั้งแต่หลักนี้หลักแรกนะครับเนาะแล้วก็ยาวไปนะครับเนาะจนถึงนะฮะหลักทางด้านนู้นนะครับทางด้านมุมนู้นนะฮะเพราะว่าที่ดินเนี่ยจะเป็นรูปร่างลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ นะครับโฉนดอีกหลักนึงจะอยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเราซูมเข้าไปนะฮะเป็นหลักโฉนดที่ดินนะครับเป็นนสสี่จเนาะโฉนดคุดแดงเนาะจากนั้นนะครับเนี่ยเราก็จะนะฮะยิงตรงไปที่ถนนนะครับซึ่งเป็นทางทางสาธารณประโยชน์นะอ่าทางสาธารณประโยชน์ด้านหน้าเนี่ยครับทิศออก เพื่อนๆครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นทุเรียนอีกรุ่นหนึ่งนะฮะก็จะเป็นทุเรียนเรื่องของทุเรียนอายุประมาณสองปีนะครับมีสามปีนะฮะ ยาวไปถึงถนนด้านหน้านู้นนะครับด้านหน้านี่จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน หน้ากว้างของที่ดินนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่นะครับในบริเวณเสาไฟนะครับด้านซ้ายมือของผมนี่นะครับ เราจะห่างจากทางหลวงชนบทเนี่ยเข้ามาห้าสิบเมตรครับหน้ากว้างจากบริเวณเสาไฟนั้นนะครับ นะครับซ้ายมือมานะไปจนถึงด้านขวานู้นฮะก็อยู่ที่ประมาณสักห้าสิบเมตรครับรูปร่างลักษณะที่ดินเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของน้ำเนาะไปดูเรื่องของน้ำท่ากันบ่อบาดาลน้ำลึกถังสต็อกน้ำบ่อน้ำลูกแรกนะครับซึ่งเป็นน้ำบาดาลนะครับบ่อบาดาลน้ำลึกนะครับความจุของน้ำเนี่ยนะครับประมาณที่ หนึ่งหมื่น นะครับเนี่ยน้ำ หนึ่งหมื่น จะอยู่บ่อแรกบ่อนี้นะและอีกบ่อนึงนะครับจะมีความจุของปริมาตรน้ำนะฮะอ่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับคือบ่อนี้คือบ่อลูกที่สองนะครับนะเนี่ยอยู่บริเวณนี้ครับนี่นี่บริเวณนี้นะฮะ หลังจากที่สูบน้ำจากบ่อทั้งสองลูกนั้นนะครับมาเนี่ยเราก็จะมาสต็อกไว้ที่แท้งน้ำนี้นะฮะในบ่อปรับค่า พี เอช นะฮะที่บริเวณนี้นะครับแล้วจากนั้นก็จะใช้มอเตอร์นะฮะเนี่ยที่บริเวณนี้นะครับเนี่ย แจกจ่ายเข้าไปสู่สปริงเกอร์ระบบวาล์วน้ำนะครับเนี่ย ไปที่น้องๆต้นทุเรียนของเราในสวนเนี่ยนะฮะเพื่อแจกจ่ายน้ำไปนะครับ ระบบสปริงเกอร์น้ำวาล์วน้ำนี่นะครับก็ถูกติดตั้งไว้ทั่วทั่วสวนแล้วนะครับเนี่ยก็บริหารจัดการไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทั้งสองมุมเลย สวนทุเรียนของเรานะครับจะอยู่ใจกลางชุมชนนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะห่างจากตลาดนัดตะเคียนทองนะหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะเนี่ยตรงนี้เองแค่เพียง แปดถึงเก้าร้อย เมตรเองนะครับห่างมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบแปด กิโลเมตรนะครับห่างกรุงเทพมหานคร สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร นะครับห่างตัวเมืองจันทบุรีนี่ก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า กิโลเมตร สำหรับในเรื่องของราคานะครับเพื่อนๆครับสวนทุเรียนนะครับ บนเนื้อที่สามไร่ของตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะฮะวันนี้เปิดทำการขายกันอยู่ที่ไร่ละ สองล้านบาท สองล้านบาทนี่เอกสารโฉนดนสสี่จนะครับเอกสารโฉนดครุฑแดงนะฮะซื้อขายถ่ายโอนก็ทันทีเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เทปนี้คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าเทปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่มีความสุขทุกคนโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ